สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องของธุรกิจพลังงานกับ Blockchain ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง โดยเฉพาะเรื่องของ Energy Trading หรือการซื้อขายพลังงานไฟฟ้ากับ Blockchain นะครับ ก็เราก็เริ่มมาดูกันก่อนเลยว่าคำว่า Blockchain เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรื่องสำคัญของ Blockchain ก็ต้องมี Digital Asset นะครับ Digital Asset ที่เรามองในระบบพลังงานเนี่ยก็มีเรื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับ ที่เป็นคนผลิตไฟฟ้าออกมา แล้วก็ก็ต้องก็ต้อง represent ได้ด้วยด้วยด้วยตัวโทเค็นใน Blockchain อีกตัวหนึ่งที่มีก็คือสายส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถ represent ได้ โดยสายส่งเนี่ยเราจะใช้วิธีว่าคิดเป็น capacity หรือคิดเป็นโทเค็นที่แทนมูลค่าหรือค่าใช้จ่ายในการส่งไฟก็ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถที่จะมองเป็นโทเค็นที่เอาไว้ซื้อแล้วก็เอาพลังงานมาเก็บได้ แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาภายหลังนะแบตเตอรี่เนี่ยมองได้เป็นการ consume ไฟด้วย แล้วก็การเหมือนโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆได้ด้วยพร้อมๆกันนะในระบบ Energy Trading Platform ที่ผมยกตัวอย่างนี่ชื่อ Gideon ซึ่งเป็นของบริษัท Blockfint ทำนะครับ Gideon เนี่ยก็เอาเหรียญทั้งสามเหรียญเนี่ยมานะแต่ทีนี้เวลาเราใช้เหรียญใน Blockchain เนี่ยเรื่องหนึ่งที่ปวดหัวสำหรับคนทั่วไปคือเขาต้องไปคิดว่าเหรียญเนี่ยมันเอาไว้ซื้อขายแล้วมีเหรียญขึ้นเหรียญลงหรือเปล่า มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยนะครับ นั่นก็คือแปลว่าเราต้องการให้มองทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินบาทตามปกติ หรือว่ามองออกมาในหน่วยของกิโลวัตต์ hour นะตามมาตรฐาน ดังนั้นเหรียญที่ Gideon ใช้อยู่ใน Blockchain เนี่ยทางด้านนี้จะเป็นเหรียญที่ใช้ internal เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ implement ได้ว่าจะใช้ Blockchain หรือไม่ใช้ Blockchain ขึ้นกับความต้องการนะทีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาเราซื้อขายพลังงานใช่ไหมครับ คนที่เป็นคนซื้อพลังงานที่เรียกว่า consumer เนี่ย เวลาเขาซื้อเนี่ย สมมุติว่าเขาบอกว่าต้องการพลังงาน หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ก็คือคือไปมองก็คือเกิดใน Blockchain ก็จะเกิดสัญญาขึ้นมาว่ามีการซื้อพลังงาน หนึ่ง กิโลวัตต์เกิดขึ้น จากผู้ผลิตคนไหน แล้วก็ส่งมาทางสายของใคร คนที่ได้เงินในที่นี้ก็มีผู้ผลิตแล้วก็เจ้าของสายนะเจ้าของสายก็ได้ค่า wheeling charge ไปนะครับที่ที่การไฟฟ้าพยายามคิดเงินกันอยู่ เราก็เอาระบบที่การไฟฟ้าคิดหรือทุกคนมองเนี่ยเอามาใส่ไว้ใน Blockchain ตรงนี้ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าถ้ามีการตกลงเรื่องพลังงานกันแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ deliver พลังงานตามนั้นนะครับ เราพลังงานที่ deliver เนี่ยถ้าเป็นสัญญาที่เราเรียกว่า firm แล้วตกลงกัน ว่าจะส่งเท่านี้เท่านี้แล้วไม่ส่งก็จะต้องมีการปรับเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ในสัญญานะครับไอ้ตอนขั้นตอนการปรับเงินหรือสัญญาที่เกิดขึ้น ไม่ว่า firm หรือ non firm เนี่ยเราก็ไปใส่ใน Blockchain ได้เหมือนกันนะ contract ของการซื้อขายพลังงานตามตาม condition เข้าไปใส่เข้าไปเลยนะฮะหลังจากซื้อขายพลังงานกันเสร็จเนี่ยระบบก็ต้องคำนวณให้ว่าใครติดหนี้ใครเท่าไหร่ ในการซื้อขายพลังงานเนี่ยแบบ Blockchain มักจะเป็นแบบ peer to peer นะแปลว่าในเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยเช่นการซื้อขายพลังงานทุก สิบห้า นาทีนะครับเราสามารถที่จะซื้อได้กับคน หนึ่งวันเนี่ยเราจะซื้อกับคนได้ สิบ คนพร้อมๆกัน แยกแยกกันมาพลังงานแต่ละคนส่งมา ดังนั้นเนี่ยถ้าคนคนซื้อนะครับต้องไปจ่ายเงินให้คนขายทั้ง สิบ คน หรือว่าคนขายคนหนึ่งอาจจะขายพลังงานไปให้คนคนซื้ออีก ยี่สิบ คนนะการเก็บเงินกันระหว่างคนทุกคนอย่างเงี้ยมันยุ่งยากมาก มันจะต้องมีตัวกลางเข้ามานะเป็นระบบ settlement นะเพื่อคำนวณให้เสร็จว่าใครติดหนี้ใครเท่าไหร่ แล้วเป็นคนส่งบิลออกไปใบเดียวเท่านั้น บางทีก็เรียกว่าระบบ enhanced single buyer ก็ได้ แต่มันก็ไม่เชิงเป็น enhanced single buyer ขนาดนั้นนะเพราะว่าพลังงานยังเหมือนกับการซื้อขายแยกกัน คนที่ได้เงินในระบบเนี่ยมีใครมั่ง มีคนขายพลังงานใช่ไหมครับ แล้วก็เจ้าของสาย เจ้าของสายก็มีทั้ง อี แก ที เอ็ม อี เอ พี อี เอ ระบบก็ต้องไปดูอีกว่าใครใช้สายของใครส่งคิดเป็นเงินเท่าไหร่อะไรต่ออะไร แล้วก็ทำระบบ settlement ออกมานะฮะทีนี้ระบบ settlement ทั่วๆไปเนี่ยพอมันคิดเงินออกมาเสร็จแล้ว มันก็ขึ้นกับการตกลงทางธุรกิจว่าเราอยากจะชำระเงินกันแบบไหน ถ้าเราอยากจะชำระเงินกันแบบเครดิตธรรมดาก็คือว่าส่งใบเก็บเงินทุกวันหรือทุก สิบห้า วันหรือทุกเดือนหนึ่งแล้วส่งส่งบิลไปธรรมดาแล้วเขาจ่ายเงิน ตรงนั้นก็ไม่ได้เอา Blockchain มาทำประโยชน์อะไรนะครับถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็เอามาทำกับ payment system payment system ก็คือมีการตั้งระบบบัญชีไว้แล้วระบบก็โดนตัดจ่ายหักจ่ายเงินในบัญชีกันอัตโนมัติ ก็อาจจะพอทำได้ แต่ถ้าจะเอา Blockchain เข้ามาด้วยเนี่ยเราก็สามารถเอา digital currency เข้ามาใส่นะครับการเอา digital currency มาใส่ก็ทำให้การหักเงินการจ่ายเงินการได้เงินเนี่ยมันเป็นไปค่อนข้างอัตโนมัติได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งระบบ payment system มาก ถ้าระบบ payment system มันไม่ค่อยดี แต่เราโชคดีว่าในประเทศไทยระบบ payment system เราดีพอสมควรนะครับใช้ Blockchain ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลมาก ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการประกันนะถ้าเป็นระบบการซื้อขายไฟใหญ่ๆเนี่ยคนที่ขายไฟเยอะๆ หรือว่าคนซื้อไฟเยอะๆ มักจะต้องมีการวางบอนด์ เป็นเป็นประกันนะฮะว่ามีเงินจ่ายถ้าติดหนี้เขาเพราะว่าซื้อขายกันทีเนี่ย บางทีสามารถเป็นหนี้เช่นเป็นต้นว่าใช้ไฟไป ยี่สิบ ล้านบาทนะก็ต้องมีอะไรเป็นการันตี ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำ Digital Asset มาเป็น collateral ได้นะไอ้ Digital Asset อันเนี้ย เอามาต่อกับ Smart Contract ใน Blockchain ได้เลย พอมาต่อกันปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบก็จะรู้แล้วว่าเขามี Asset อยู่จริงๆนะฮะแล้วก็ ทำอะไรได้มากกว่านั้นอีก สมมุติว่าผมไม่มีเงินจ่าย เพราะว่าผมไม่ได้ผลิตไฟตามสัญญา ระบบก็สามารถไปหักเงินจาก Digital Asset จากนั้นได้ไม่ต้องรออำนาจศาลให้มาสั่งยึด ไม่ต้องส่งบิลไปทวง เจ็ด รอบ แล้วไม่จ่ายสักทีต้องไปฟ้องร้องกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ยึดบางส่วนหรือว่าปรับเงินออกจากบอนด์บางส่วนได้เลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมเป็น เป็นอะไรเดีย เป็นธุรกิจขนาดเล็กแล้วกัน แล้วเขาบอกว่าผมใช้ไฟเยอะ แต่ผมไม่มีเงินที่จะซื้อ Digital Asset มา ผมสามารถทำ crowdfunding ได้นะครับ อยู่ในรูปของดิจิทัล อยู่ในรูปของ Blockchain เหมือนกัน ดังนั้น ประชาชนคนอื่นเนี่ยก็ลงเงินเข้ามานะในในใน Digital Asset ที่ไว้ทำทำ collateral นะเขาก็ได้ผลตอบแทนไปว่าจากทางธุรกิจทางอะไรก็ไปตกลงกันอีกที ทั้งหมดเนี่ยครับก็เอา Smart Contract เอา Blockchain มาทำอะไรต่ออะไรได้หมด เพื่อให้มันทำระบบให้มันอัตโนมัติ ทีนี้มีคนถามมานะครับว่าแล้ว Blockchain อันแรกสุดเนี่ยที่คนรู้จักก็คือตัว Bitcoin ใช่ไหมครับ ซึ่งออกเหรียญดิจิทัลเนี่ยแล้วมันมีการขุดเหมืองมันมาเกี่ยวข้องกับพลังงานได้ยังไง หรือธุรกิจพลังงานสำหรับผมเนี่ยครับมองว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ยกเว้นว่ามันใช้พลังงานไฟฟ้าในการขุดเยอะมากๆ ทีนี้ แล้วทำไมมันถึงใช้พลังไฟฟ้าในการขุดนะการการขุดเหมืองเนี่ยมันไม่ได้มีการใช้คนไปขุดจริง ๆ การขุดเหมืองเนี่ยให้เราคิดซะว่า มันคือการทอยลูกเต๋านะฮะแต่ว่าลูกเต๋าของเราเนี่ยอาจจะมีเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด สมมุติว่า ร้อย ล้านเหลี่ยม แล้วก็ต้องทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลี่ยมมันออกตรงกับที่เจ้ามือเขาต้องการนะถ้าเหลี่ยมมันตรงออกเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเหมือนกับเป็นการขุด coin หรือขุดบิตคอยได้ได้หนึ่ง coin ทำนองนั้นนะครับ การการที่ทอยลูกเต๋าอย่างที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นเป็นมันเป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมันใช้ฟังก์ชันในในคอมพิวเตอร์เราในการทำ random แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า hash นะทั้งสองอย่างเนี่ยคือคือเป็นการสร้างลูกเต๋าออกมาแล้วกันนะ การทั้ง random แล้วทั้ง hash เนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟเยอะนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะถูกมันต้องทอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นก็เลยทำให้คอมพิวเตอร์ที่ทำงานนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยต้องกินไฟ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยระบบ Bitcoin เขาออกแบบไว้ยากกว่านี้อีกครับ คือเขาออกแบบไว้ว่า เวลาจะมีเหรียญใหม่ออกมาแต่ละเหรียญเนี่ยคุณต้องมาทอยลูกเต๋าเนี่ยแข่งกัน นะถ้าสมมุติว่าผมทอยอยู่คนเดียวใช่ไหมครับผมอาจจะใช้เวลาหนึ่งปีในการทอย ชาวบ้านเขาทอยด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เร็วกว่าผมอ่ะเขาใช้เวลาหนึ่งเดือนเขาทอยเสร็จไปละสมมุตินะครับจริงๆแล้วแค่หกนาทีอ่ะพอเขาทอยเสร็จเขาได้เหรียญนั้นไปผมอ่ะที่ทอยไปแล้วสมมุติว่าทอยไปแล้วเก้าเดือนแล้วกันยังไม่ครบปีหนึ่งเนี่ยผมต้องทอยใหม่หมดตั้งแต่ต้น นะดังนั้นวิธีที่ดีคือคนที่จะทอยเหรียญเนี่ยนะครับเขาจะ มาตั้งฟาร์มด้วยกันเขาถึงเรียกว่าฟาร์มขุดบิตคอยน์นะครับไอ้ฟาร์มเนี่ยก็แปลว่าทุกคนมาช่วยกันทอยเหรียญแล้วใครคนหนึ่งทอยออกมาได้ถูกตามที่เจ้ามือบอกเนี่ย ก็จะได้ coin นั้นไปแต่เอาผลประโยชน์จาก coin นั้นมาแบ่งกับทุกคนที่อยู่ในฟาร์ม นั่นแหละครับ